ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับหมอเองนะครับกับเกม linerangers วันนี้ครับผมก็จะมาเอาซูเปอร์เรโอนาร์ด9ดาวกันนะครับผมใน quest 9.5 ปีนะซึ่งเงื่อนไขในการรับเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมเพียงแค่สุ่มตู้ 9.5 ปีเนี่ย60 ครั้งนะซึ่งตอนนี้ผมก็ 50 ครั้งแล้วแต่ทุกคนก็น่าจะได้กันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าผมอะช้ากว่าทุกคนน่าจะวันหรือ2วันนี่แหละ <laughs> ผมก็มีทั้งหมด 26 ใบนะครับผมถ้าสุ่มอีก 25 ก็จะเป็น 75 ครั้งเนาะผมก็จะได้ตั๋ว 5 ใบด้วยวันนี้เอาแค่ 10 ครั้งพอนะครับผมเดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวจะเบื่อ มา เราสุ่มเล่นๆกันดีกว่าเพื่อไปเอากบ9ดาวนะครับผม เป๊ะ ผมก็จะ skip ให้มันไวๆนะ ตัวที่2ครับ ตัวที่3 10ตัวนี้จะมีตัวไหนเล่นได้บ้างไหม <laughs> ตัวที่4อย่างที่ว่าผมพูดหลายคลิปมานะถ้าผมจะเอาผมอยากได้เนี่ยนะครับผมอยากได้เจสสิก้านะ อยากเอามาอัพเพิ่มอ่ะ ผ่านไป5ตัวแล้วครับตัวที่6บาร์บีคิวโอ้โหยุคตอนผมเล่นนี่ผมอยากได้มากๆเลย ตัวที่8ครับ เฮ้ย ตัวที่9อะไรเนี่ยสามอันติดเลยปะเนี่ย ขอลีลาหน่อยละกัน2ตัวสุดท้าย ฮึส เอ มาครับผมตัวที่10นะ ผมสุ่มได้ดาวินชีด้วยนะถ้าได้ดาวินชีก็เอาไปเล่นกันนะครับผม เบ๊ะแต่ไม่ใช่ตัวเนี้ย เนี่ยครับผมเราก็จะได้ซูเปอร์เรโอนาร์ด9ดาวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมา1 2 3ตอนนี้ผมก็จะมีซูเปอร์เรโอนาร์ด3ตัวนะครับผมโอ้ ถ้าจะให้ max นี่ต้อง4ตัวใช่ไหม ทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะไปเราไปเอาตัวที่4กันครับผม ได้ อะไร ผมไม่ได้สุ่มตู้กบไม่นานแล้วนะครับ นานมากเลยเอาไปสุ่มแต่เกียร์แล้วก็ไม่ได้ แต่วันนี้เราจะได้กบครับผม <laughs> ตัวที่2ครับ อย่างเลวร้ายที่สุดเลยนะไม่ได้ซูเปอร์ก็ได้ ultra อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวต่อไปเฮ้ยขอแบบ9ดาวมาเลยได้ปะ ไหนๆเปิดมาก็แบบแดงๆละตัวแดงๆจะไว้ใจได้กะฮึส เป็นเครียดกูมันเกลือมากเลยเนี่ยดีไม่ออกมา3ตัวเลยนะซูเปอร์เนี่ยโอ้โห ครับผมใครที่ยังสุ่มไม่ครบก็รีบไปสุ่มนะครับผมเพื่อมารับ ซูเปอร์เรโอนาร์ด9ดาวกันนะครับผมซึ่งนานๆทีจะแจกนะครับผมสุ่มเองก็เกลือนะ คนอื่นเกลือหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเกลือ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย